สวัสดีครับ boy bk นะครับ อันนี้ของคุณแชมป์นะครับที่ส่งมา เมื่อวานผมก็ลองยิง test หลายๆจุด ค่อนข้างปกติ เลยอยากรู้อาการเสียเพิ่มเติม ที่คิดว่าจะต้องส่งมาให้ผมทำเนี่ย เพราะอะไร คุณแชมป์ก็บอกว่าสไลด์มันค้างใช่ไหมครับ จากเมื่อวานเนี่ย ผมถอดชโลมจระบีไปเนื่องจากว่าส่วนใหญ่ผมจะเจอแต่ปืนที่ชุ่มซิลิโคนมานะ นี่คือกระบอกแรกที่แห้งดี แห้งดี แต่บางจุดแห้งเกินไป เช่นรางสไลด์อะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องไปเติมอะไรแล้วนะครับ มาถึงนี่ผมก็ใช้จระบีที่เวลาเช็ดมันก็ไม่ออกอ่ะ มันจะเหลือเป็นฟิล์มอยู่นะ จะลื่นๆ ก็แค่นี้แหละ นี่จระบีนะครับ ผมก็เติมจระบีให้ไป กล้องอยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้นะครับ ตามรางเนี่ยนะครับ ผมก็เติมไปเรียบร้อย เสร็จแล้วอาการที่บอกว่าสไลด์แล้วค้าง กลับหมดตลอดเลยเห็นไหมครับ จะปล่อยเบาๆก็หลุดนะฮะแต่เมื่อวานผมไม่ได้เติมที่บูธนะ เดี๋ยวเติมที่บูธหน่อยก็ดี เนี่ยบูธตัวนี้ เราใช้จระบีขาวนะ เติมลงไป นี่ผมทำปืนไฟฟ้าเร่งทำปืนไฟฟ้าอยู่ ก็ยังไม่ได้ลงไปตั้งฮอปเลย เดี๋ยวจะลงไปยิงตั้งฮอปให้หน่อย เดี๋ยวลงไปยิงตั้งฮอปให้ จะสังเกตว่าเมื่อกี้ไม่ได้ใส่แมกกาซีน แมกกาซีนเนี่ยเช็คแล้วไม่มีอะไรรั่วไม่มีอะไรซึม นี่ใส่แก๊สไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ก็ยังแข็งอยู่ แสดงว่าแก๊สไม่ได้ออกไป ถ้าแก๊สซึมนี่คงหมดแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืน ใส่แม็กดู ดึงสไลด์ คันค้างสไลด์ทำงาน กลับด้วยตัวเองได้ ทีนี้ดึง แล้วที่ต่างว่าคันค้างสไลด์ไม่ล็อกแล้วนะ ผมปลดออก ค่อยๆปล่อยดูนะครับ อุ้ย คันค้างสไลด์ขึ้นมาล็อกอีกแล้ว เดี๋ยวเอาใหม่ ค่อยๆปล่อยนะครับ เอ๊ะ ผมดึงถอยหลังอยู่เรื่อย ปล่อย เห็นไหมครับ กลับสุดตลอดนะครับ ทีนี้ลูกไม่มี จำลองว่าเป็นนัดสุดท้ายนะครับ แก๊สอ่อนนะ แต่ก็ค้างสไลด์ได้นะครับ ถือว่า นกสับลั่นปกติ แก๊สอ่อนเลยนะ ผมจะลองดูซิว่าเหลือสักกี่นัด สมมุติว่ามีลูก กดคันค้างสไลด์ค้างไว้ เหมือนว่ามีลูกอยู่ในแมกกาซีนนะครับ นัดสุดท้ายแล้วเนี่ย หมดแล้วเห็นไหมแก๊สหมดแล้ว แต่เมื่อกี้ยังค้างสไลด์ได้ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ เนี่ยแก๊สไม่มีนะ นี่ก็แก๊สอ่อนมากๆแล้วโอ้โห เห็นไหมปกติ ก็นี่เริ่มเบาละเพราะกระป๋องนั้นนะคือกระป๋องที่หมดนะ เป็นแก๊สกับแก๊สกระป๋องนั้นนะแก๊สหมดแล้ว แต่ผมก็เอาแก๊สเหลือๆก้นกระป๋องอะมาอัดเบ่งโอลิงไว้นะครับ ก็แค่เวลาเล่น ตอนนี้ผมเท่ากับผมทำโอเคหมดละ เวลาเล่นทุกครั้งที่เอาแม็กใส่ปืนแม็กต้องไม่เย็นนะ ต้องไม่เย็นนะ ถ้าเย็นเนี่ยหมายความว่ามันใส่เข้าไปแล้วยิงอีก1แม็กเนี่ย O-ring ตัวนี้จะเป็นน้ำแข็งแล้วจะพ่นฟู่ปืนจะยิง auto ออกมาเลยนะครับ ก็ต้องไม่ให้เย็นก็ใช้ทุกครั้งที่ใส่แม็กเข้าไปในปืนเนี่ยแมกกาซีนต้องไม่เย็น ใช้แก๊สฟู่ลนก็ได้ ไฟแช็กลนก็ได้นะครับ หรือพักไว้ให้มันกลับมาเป็นอุณหภูมิห้องไม่ได้ให้ร้อนนะครับ ให้หายเย็นเท่านั้นเอง กลับมาเป็นอุณหภูมิห้องนะครับ เรียบร้อยดี เดี๋ยวลงไปตั้ง hop ให้นะครับ ยังไม่ได้ test ตั้ง hop ก็น่าจะไม่มีอะไรผมก็แค่ตรวจเช็คเท่านั้นเอง ก็หนักกว่านี้ค่อยใช้บริการอีกครั้งแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง boy bk 0815570256 สวัสดีครับ